โอ้จับตามองคันนี้ครับ ซูโม่เนาะ ดูสองสองเจ็ดคันนี้ครับ ยางระเบิดไปแล้วเนาะคู่หนึ่งคู่หน้ากับเหลือคู่หลังเนาะ ดูครับว่าขึ้นคันแทนานี่จะระเบิดอีกไหม <laughs> โอ้ยผมก็กลัวไอ้น้องเหี้ย โอ้หลบกันครับต้องหลบมุมเสาเนาะ <laughs> ดูครับจับตามองครับ ตัวแรงของเรา <laughs> ขึ้นกันแทนาครับเอ้ย ฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวอุ้ย อุ้ยเสียวครับ <laughs> อุ้ยดับเลยครับพี่น้อง <laughs> มีโยกครับมีโยก พุ่งครับพุ่งอึบ อุ้ยยางระเบิดพี่น้อง อู้ได้อยู่ครับได้อยู่ ยังเหนียวอยู่เนาะ อู้นึกว่าจะ ระเบิดอีกคู่ครับขึ้น คันแทนาตรงนี้เนาะ <laughs> โอ้ยังไหวอยู่ครับเอ้าเอียงดังครับน่ากลัวครับแบบนี้ โอ้เอียงขวาไปเลยพี่น้อง โอ้มาตรฐานครับมาตรฐาน วัดดวงกันเลยครับ ถ้าระเบิดนี่ก็คือ สี่เส้นเลยครับ <laughs> ตัวแรง วัดดวงครับ โชเฟอร์บอกวัดดวงเลยครับ <laughs> อยากเปลี่ยนยางครับ